Toyota Altis นะครับ 1.8 GR Sport ปี 19.20 สปอร์ต ช่วงล่างแน่น ตัวท็อป ภายในใหญ่ ไมล์น้อยกับตัวนี้ Toyota Altis 1.8 GR Sport เกียร์ออโต้นะครับ ปี 19.20 ขายให้ในราคา 569,000 บาท 569,000 บาท 569 นะครับ ผ่อนเดือนละ 9,500 บาทตลอดสัญญาบวกลบขึ้นกับเครดิตลูกค้า อันนี้ไม่ดาวน์ไม่ค้ำนะ รายได้เกิน 19,000 บาทขึ้นไป สลิปคาร์บอนทักแชทมา สลิปอีเมลทักแชทมา ผ่อนบ้านอยู่ทักแชทมา ภาระเยอะทักแชทมา มีดาวทักแชทมา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริง แล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ทักแชทมานะครับ ก็โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับ FC พี่เสือฟรีค่าจัด ค่าโอน ค่าดำเนินการ ออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้อง รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ VAT กับตัวนี้ Toyota Altis 1.8 GR Sport ปี 2019.20 นะครับ มีไฟหน้าใหม่ ล้อแม็กนะครับ ดิสเบรก4ล้อ ยางดันลอป4เส้นนะครับ มือจับโครเมียมหน้าหลังโคตรสวยเลยนะผมบอกแล้วได้สปอร์ตได้ตัวท็อปภายในใหญ่ นี่ครับตะเข็บข้างเดิม เบาะหนังดำโอ้โห พี่เอ้ย ต้องบอกได้คำเดียวเออหล่อจริง นี่ครับตะเข็บข้างเดิม ใครหาอยู่นะครับ Altis GR Sport นะครับ ข้างหลังวางคาร์ซีทได้ 2 จุดนะ แล้วก็ล้อแม็กดิสเบรก4ล้อ เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะครับ หล่อเลยอะตัวนี้หล่อ โอ้โห ดูดิ เปิดฝาท้ายหล่อจริง นี่ครับ ท้ายหลังเดิมนะครับนี่ครับอาร์คแท้หลังเดิมจากโรงงาน คือรถร้านเราทุกคันมันจะเป็นแบบนี้ คือจำไว้เลยคือเราจะขายแบบนี้ก็คือว่าสำคัญที่สุดคือโครงสร้างเดิมและ warranty หลังการขายเราก็ให้แน่น นี่ครับล้อแม็กดิสเบรก4ล้อ ตะเข็บข้างเดิมหมด สวยไหมนี่ตะเข็บข้างเดิม มีจอมีกล้องถอยให้หมดแล้วเบาะไฟฟ้าคู่นะเบาะไฟฟ้านะครับคันนี้ไม่เบาะไฟฟ้าให้แล้ว น็อตหน้าซ้ายเดิมครับ ขวาเดิมครับไล่ห้องเครื่องไปช้าๆชัด569,000 บาท Toyota Altis 1.8 GR Sport นะครับ ก็คันนี้เราแจ้งโปรโมชั่นให้แล้วนะครับ ใครอยากขายรถ turn รถปักหมุดมานะครับ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือ เราให้ราคาดีที่สุดในประเทศไทย ส่วนใครอยากซื้อรถก็จองออนไลน์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็ชัดเจนนะ ของเราชัดเจนอยู่แล้ว ส่วนใครอยากดูรถคันอื่นเพิ่มเติมก็ติดตามบอกช่องไปแล้ว ไป test drive รถกันไหมเพราะรถร้านผมซื้อไปใช้ ไม่ได้ซื้อไปซ่อมไป test drive กันปะมา นี่ครับเบาะเบรกไฟฟ้าเบรกไฟฟ้าโอ้โห แจมโบ นะครับ let's go นะครับไมล์ 150,000 กิโลเมตรนะครับก็มีครบหมดแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction paddle shift ด้านหลังนะปะ ไปลองรถกันครับว่ารถดีรถสวยบอกต่อไหม แต่ว่ามันรถดีรถสวยบอกต่อแล้วแหละ มีระบบ BSI Parking Sensor RCTC นี่ครับ เงียบให้ได้รู้รถดีเป็นยังไง เนี่ยครับ รถดีรถสวยรถเดิมรถแท้มันต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหมสวย ขับนิ่มขับสบายนะครับแล้วก็ได้ความหรูหราได้ความสปอร์ตภายในใหญ่ต้องบอกคันนี้ว่ากรุงเทพก็ได้นะครับในเมืองก็ได้ต่างจังหวัดก็ดีนะครับ แล้วก็เดินทางไกลสะดวกนะครับเป็นเครื่อง 1,800 นะครับผมว่าตอบโจทย์นะครับแล้วรถสภาพก็สวยมองจากด้านนอกนี่ก็คือได้ชุดแต่งพาชุดแต่ง GR Sport มาครบหมดแล้วของพาโตโยต้าผมว่าก็ไม่มีอะไรจะต้องคิดมากแล้วนะครับก็มีชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ล้อแม็กหมดแล้วซื้อไปก็คือขับได้เลยนะครับประคองพวงมาลัยให้ตรงอย่างเดียว หน้าที่พี่หลักๆเลยประคองพวงมาลัยให้ตรง แล้วเราก็ตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์56นะครับ มาไม่ถูกก็ปักหมุดมาเรื่องรถไว้ใจพี่เสือบอกไปก็ไม่รู้อยู่ดีคนไม่รู้จักศรีนครินทร์56ก็ไม่รู้จักอยู่ดีเรื่องรถไว้ใจพี่เสือพี่ search Google เอานะครับ search Google เอาเจออยู่แล้วมีสาขาเดียวครับ ล่าผมหลาขนาดนี้ มาไม่ถูกก็ขอโลกกับแอดมินก็ได้ครับมาไม่ถูกขอโลกกับแอดมินได้ครับ ก็ตามนี้ครับอย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ